มา มาพี่น้อง อันนี้หมูนะครับ ย่างหูหมู ไก่ย่าง อันนี้ไก่ย่างอะไรนะ ไก่อบโอ่งนะครับ แจ่วปลาร้านะครับ หน่อไม้ แตง อ่ะ แซ่บๆ แซ่บๆ บ่ต้องอีหยังมากมาย หน่อไม้ส้ม นี่ไง นี่ไก่ครับ ไก่ย่าง ไก่อบโอ่งนะครับ ไม่ต้องกินของทอดนะครับ กินไก่ย่าง แซ่บๆ แซ่บอีหลี มา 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 อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อย แจ่ว หมู หมู สุดยอด